Just dance, gonna be okay. Da-da-do-do, just dance.
ใครมาวะ เอา
ไอ้มอสทำอะไรอยู่วะ
ดูหนังอยู่ดิ
ไปดูหนังเรื่องอะไร
ดีมากเลยตอนนี้กำลังบูมเลยเนี่ยเป็นพันล้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยสนุกไหมวะเฮ้ย
สนุกดิ กูดูยี่สิบรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มึงได้ดูยัง
เฮ้ยยังไม่ได้ดูเลยว่ะ
แม่งเจ๋งจริงดูแล้วแบบได้รสอูมามิอ่ะ
เฮ้ย
เอาปะล่ะกูก๊อปให้
ก๊อปเป็นเหรอ
เอาเป็นดิ
เฮ้ยจัดไป
เอาปะ
เอาเฮ้ยอย่างนี้ก๊อปขายได้นี่ว่ะ
เอ้ามึงรู้ที่ขายได้เหรอ
เฮ้ยรู้
เออว่ะเจ๋งว่ะกูจะได้ไม่ต้องขอเงินแม่กูด้วยแม่กูเริ่มบ่นแล้วเนี่ย
เอาเลย
เอาเหรอเอาเลยนะ ใครเคาะประตูอ่ะ
สวัสดี
นวดดี
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยสวัสดี
งั้นมอสก๊อปหนังอยู่
เข้ามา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 ก่อน
นี่ทำอย่างเงี้ย ผิดกฎหมายนะเดี๋ยวตำรวจก็จับเอาหรอก
มีตำรวจอะไรจะมารู้เออไม่ได้แอมหรอกตำรวจตำรวจ
เออ
ออกมานั่งนี่
ตำรวจจะรู้ได้ไง
จะเอาไหมจะก๊อปให้เนี่ย
หมายจริงๆนะ
ผิดกฎหมายยังไงอ่ะ
ตามพรบละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ปรับตั้งแต่สองหมื่นบาทถึงสองแสนบาทเลยนะ
ใช่ แล้วถ้าหากว่าเราทำเพื่อการค้านะ เราก็ จะโดนจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสี่ปี หรือไม่ก็โดนปรับตั้งแต่หนึ่งแสนบาทถึงแปดแสนหรือทั้งจำทั้งทั้งปรับเลยนะ พวกเธอไม่กลัวกันบ้างเหรอ
พี่มอสเอาไงดีวะผิดกฎหมายจริงด้วยว่ะ
จริงชื่อกูต้องออกเสียงว่ามอด
เออมอส
อืม <laughs> งั้นกูก็ไม่ทำก็ได้วะดูเฉยๆ
เออว่ะ
มึงก็อย่าลืมไปซื้ออันถูกลิขสิทธิ์มาดูกันนะ
มันแพงเว้ย
อืม
จริงแหละมันก็แพง
เฮ้ยแพงกว่าจำคุกจะเลือกแบบไหนล่ะ
อืม
เออแค่ร้อยสองร้อยดีกว่ามึงเป็นเสียเป็นแสนอ่ะ
เรื่องแบบไหน
อือฮึ
อือฮึ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้